ตอนนี้เราหาใครไม่เจอเลยโทรศัพท์พี่ฝ้ายอยู่กับเพลง
Darling, you look perfect tonight.
นั่งกิน อันนี้เป็นไก่เค็มๆ อร่อยมาก รู้ไหมทุกคนว่ามันชาร์จเรา ห้าสิบ ปอนด์เงินหมดจากบัตรแล้วนะคะ
อ่ามาอังกฤษรู้สึกไงบ้างฮะ
ภาคภูมิใจค่ะสักพักพี่ฝ้ายก็ถามถึงว่าเพลงเพลงนี่มันกี่โมงแล้วเออมันคือเที่ยงคืนห้าสิบแปดหน้าจอมันคือเที่ยงคืน
เราคือห้า
ศูนย์ศูนย์จุดห้าแปดนะทุกคน
ก้าวเข้าโรงแรมมาปุ๊บตีสอง
โรงแรมนี้แม่งเป็นโรงแรมแบบเขาแบบมีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่าวะ
ผีที่นี่ไม่กลัวพระเลย
Know that you're coming back home. Know that you're coming back home. No.
Good morning ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพลงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเพลงก็จะพาไป vlog นะคะที่ landmark ต่างๆของลอนดอนนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมี London Eye นะคะ Big Ben มี Tower Bridge นะคะแล้วก็อาจจะแบบเก็บที่ต่างๆอีกนิดหน่อยยิบย่อยนะคะทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปใน landmark ต่างของลอนดอนเลย ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวอังกฤษหรืออยากจะเห็นบรรยากาศที่อังกฤษที่ลอนดอนนะคะ ก็ติดตามชมคลิปนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพลงก็ตื่นมาแล้วแต่งหน้าเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดู outfit for today กันหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ อันนี้เดี๋ยวเพลงจะออกไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมา vlog ในเนื้อหาพาทัวร์ลอนดอนให้อีกรอบนึงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราเดินมาถึง Westminster Abbey แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแม่นะคะไปที่ Churchill ตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปตรง Big Ben นะคะ เพื่อไปเอ่อถ่ายรูปกัน
Summer rain on the window. Watch the time.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Big Ben แล้วก็ Westminster Abbey นะคะ และตรงนี้เนี่ยก็เป็นสวนสาธารณะ คนก็คือแบบเต็มมาก เพราะว่า sunny day แล้วก็แบบอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็คือแต่งชุดเต็มมาก ตอนนี้นะคะเราก็ไล่ถ่ายรูปแต่ละที่ ตอนนี้นะคะเราก็เอ่อถ่ายรูป point แรกนะคะ ก็คือตรงนี้คือมันเป็นจุดที่แบบว่าเห็นบิ๊กเบนพอดีนะคะ แล้วเราก็กองของสรรพสิ่งไว้ตรงนี้ ตอนนี้นะคะ ช่างกล้องของเราก็คือไปเป็นแบบละจ้า ถ่ายฟุต ตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Westminster แล้ว นี่ก็คือ London Eye แล้วก็ตรงนี้ไหมล่ะ หรือเขาเธอไปไหน อ้าว ก็พี่ฝนไง ก็อันนี้นะคะเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว วันนี้เรามี plan ว่าเราจะไปกินลาวคาเฟ่นะคะ เผ็ดๆกันไปเลยจ้า หิวแล้วเหรอ หาอะไรรองท้องกันไหม
มีเป็นอิฐหรือไม่ก็กรวดหรือไม่ก็ ก้อนหินนะ
Float on. Cool air.
วันนี้นะคะ วันเสาร์คนเยอะมาก อันนี้คือน้อยแล้วนะ เมื่อกี้คือเดินแบบเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแสงมันจ้ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันที่แมคโดนัลล์นะคะ มีอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำแล้วก็
You look perfect.
ตอนนี้นะคะเป็น challenge หาห้องน้ำ เพราะว่าแถวนี้คือถ้าไม่มีห้องน้ำเลยนะทุกคน ก็จะมีอยู่ตรงเดินผ่านลอนดอนอายมานิดนึงนะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนู้น ข้างหลังตรงนู้นเลย ซึ่งเราก็กำลังจะเดินไปอยู่ ตรงนี้เนี่ยเพลงเคยมาถ่ายเป็น เอ่อเพลง Naughty List นะคะ ตอนคริสต์มาสการ์ดเอาให้ตรงนี้ตึ้งๆกลัวโดนขโมยของ แล้วคือเป้ก็คือแบกชุดคุยมาเยอะมากนะคะ หนักมากบอกเลย แต่ว่าเราก็ไม่สามารถแบกเป็นแบบเป้ดีๆได้ เราต้องเอามาแบกไว้ข้างหน้าอย่างนี้ ด้านหนึ่งด้านนี้ไม่ได้แบก เพราะว่ากลัวว่าคนจะขโมยของไปมันมีกล้องอยู่ กลัวมาก คนรอเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะ สะอาดไหม เดี๋ยวดูก่อนอาจจะต้องเสียตังค์หรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราก็ นั่งรอ พี่ๆเข้าห้องน้ำแล้วก็นั่งกิน อันนี้เป็นไก่เค็มๆอร่อยมาก ซื้อที่ร้านเมื่อกี้ที่เพิ่งถ่ายให้ดูนะคะแล้วก็เป็นชิปส์ แล้วก็ <gasps> ลืม ลืมฮอตช็อกโกแลต อร่อยอ่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เวสต์มินสเตอร์เหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปหาจุดถ่ายรูป อันนี้คือคนที่ต่อคิว ลอนดอนอาย อุ้ยตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ ในกล้อง ในกล้องตรงนี้มันสวยมาก
กลับมาอังกฤษรู้สึกไงบ้างครับผม
รู้สึกดีใจ
ไม่เข้าโฟกัส อ่ามาอังกฤษรู้สึกไงบ้างฮะ
ภาคภูมิใจค่ะ
นี่ถ้ารับรวมแล้วนี่คือกลับมาคามาครั้งที่เท่าไหร่ละ
โอ้สี่เอง
สี่อ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินไปทานข้าว เดี๋ยวไปรับแม่กับป้าลาตรงนู้นก่อน อันนี้ก็คือลอนดอนอายยามเย็น นี่อู้ หิวไหมหรือนิดหน่อย โอ้โห มาร์คคือใหญ่มาก มาเลยเหรอ เฮ้ยน้องอะไรวะเนี่ย ใหญ่มากอ่ะ นี่นะคะเราก็กำลังเดินไปที่ลาคาเฟ่นะคะอันนี้ก็คือ map เนาะ อันนี้เป็นสะพาน อันนี้เป็นสะพานเปิดไฟสวยมาก แล้วก็อันนี้จะมองเห็นลอนดอนอายนะคะ มองเห็นลอนดอนอายแล้วก็บิ๊กเบนด้วย โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่า มื้ออาหารมื้อนี้จะเป็นยังไง ไปเลย
A few moments later.
ตอนนี้เราหาใครไม่เจอเลย เดินอยู่คนเดียวมาก แม่ก็หาไม่เจอภูมิกับพี่ฝ้ายก็เดินไปข้างหน้าแล้วโทรตามก็ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์พี่ฝ้ายอยู่กับเพลง เขาน่าจะหยุดรอเรานะ หรือว่าเขาหยุดแล้วแต่แบบเราเดินต่อวะ เออแต่เขาก็น่าจะหยุดนะ ก็คือถ้ารู้ตัวอีกทีโดนขโมยของก็คือจบแล้วนะเพราะว่า โฟกัสแต่แบบข้างหน้าว่าพี่ฝ้ายอยู่ไหน แต่แบบไม่ได้ดูของตัวเอง อยู่หรือเปล่าวะ อ๋อนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้ว เดินหาตั้งนานนึกว่าจะหลงซะแล้ว คือนึกว่านึกว่าหลงมีคนโทรมา นึกว่าหลงอ่ะ
ทำไมจ๊ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านอาหารแล้วสั่งข้าวมาเรียบร้อย
ไม่ก็ไปนิวยอร์กก็ถ่ายรูปแค่นั้นไงแล้วก็หมดละ พี่ฝ้ายอยากดูอยากเวละครเวทีเรื่อง
หน้าฉันเย็นอยู่นะเนี่ย
ชิคาโก ก็ซื้อตั๋วไปดูอืมคนละร้อยสี่สิบคนละสี่พันสอง โดยประมาณสี่พันสองสี่พันสี่
อันนี้อาหารมาแล้วนะคะ ลาบก็คือจะหมดแล้วเด้อ แล้วก็อันนี้ตำข้าวโพดนะคะตำข้าวโพดที่นี่เนี่ย ถ้าใครเคยดู vlog ที่เพลงมาเราคาเฟ่นะคะตำข้าวโพดก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบว่า มีเส้นด้วยนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วย แล้วก็อันนี้เป็นคอหมูย่างนะคะ
ตั้งแต่ที่อมแล้วพี่อ้วน
แล้วก็ข้าวเหนียว
อุ้ยขอบคุณครับ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวที่ลาวคาเฟ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะนั่ง Uber นะคะ ไปเอารถกัน แล้วก็ไปส่งแม่ แล้วก็เดี๋ยวกลับมา Piccadilly Circus หรือยังไงต่อก็รอติดตามชมนะคะทุกคน อันนี้นะคะ Night Life เอออันนี้เรากำลังเดินไปที่จอดรถหนาวมาก นี่นะคะ เราจอดอยู่ใต้นี้เป็น Q Park Lanes เดี๋ยวเราไปเอารถขึ้นมาแล้วก็ ไปส่ง เอ่อ ป้ากับแม่นะคะ แล้วถ้าไหวเราก็จะกลับมากัน อันนี้ก็คือ <laughs> หนาวมาก ถ้ากอดอกก็คือแบบว่าฉันไม่ไหวแล้วฉันหนาว เอ๊ะตอนเข้ามันไม่มีทางปิดนี่หว่า มันคืออันนี้แหละ แต่ว่ามันคืออันนู้นนะเปล่า
ออกมาแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงไปเชอร์ชิลเลย
นั่นแหละมันคือช่องนั้นแหละหนูว่า
เวสต์มินสเตอร์
โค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 โอ้โหหนาวมากเกินกว่าจะดูบัตร อยู่กับเพลง ตอนนี้นะคะเราก็จ่ายบัตรจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว <gasps> รู้ไหมทุกคนว่ามันชาร์จเราห้าสิบปอนด์คือแบบว่าเงินหมดจากบัตรแล้วนะคะไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วเพราะเราใช้ไปเยอะมาก เดี๋ยวตอนนี้เราออกไปรับเขากันเพราะว่าเราเดินมาแบบเร็วกว่าเยอะ เราเดินมาเร็วกว่าเยอะนะคะ เราต้องลองขับออกไปอะแล้วเราน่าจะตามเขาเจอ
แล้วกูก็ไม่ถึงด้วย ช่องไหนวะ
ช่องที่มันใส่ ticket ได้อะเอากลับด้วย เอากลับด้วย โอเค มาแล้ว
Welcome.
Welcome on board.
What what What's your name? Uber เขาจะถามว่า What's your name? รู้ไหมว่าค่าที่จอดรถเท่าไหร่ Hi.
ห้าสิบสี่ปอนด์
โอ้โห เก่งมาก ห้าสิบปอนด์ ตกใจเลยทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาถึงโรงแรมหลังจากที่เราออกไปเออแถว Leicester Square มานะคะ ก็ตอน Leicester Square เนี่ยไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่เดี๋ยวเราจะ pop up รูปที่เรานั่งที่บาร์มา คืออย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าอะไรแปลกๆให้ฟังนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม
เกิดมาทั้งชาติกูเพิ่งรู้วันนี้
ก็คือวันนี้เนี่ยเราก็เอิญมาจากชิชาบาร์นะคะ แล้วพอจากชิชาบาร์เนี่ยเราก็กลับมาว่า
นี่เราต้องโชว์ก่อน Let me show you.
เรา เราอะตั้งใจว่าเราจะกลับมาที่โรงแรม
เราตั้งใจว่าเราจะกลับมา drink ที่โรงแรม เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยมันมีโปรโมชั่น
มันมีโปรโมชั่น
ชั่น
แบบฟร
แบบเป็น
ี
welcome drink
เออเป็น welcome drink แบบฟรีนะคะ
มาฟรี one person one drink
one person one drink ก็คือแบบมี
ตอนหนึ่งคืนปะ
เราก็เลย
soft drink มี
ไอเนี้ยคือตอนหนึ่งคืนด้วยปะ
เบียร์มีอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถแบบว่าออเดอร์ได้เลย
ไม่ชัวร์
แล้วคือมันปิดตีสองแล้วเราก็คำนวณว่า
น่าจะต่อเหมือนการเช็คอิน
เออถ้าสมมติออกจากชิชาบาร์เนี่ยเที่ยงคืนครึ่งเราก็คือมาถึงอย่าง
ใช่ไหม
มาถึงเนี้ยไม่ไม่เกินตีหนึ่ง
เงี้ยทันแน่นอน เออไม่เกินตีหนึ่งแน่นอน
ไม่เกินตีหนึ่งเนี่ย ซึ่งซึ่งเราก็กะว่าเราจะกลับมานั่งดื่มต่อแล้วนี่คือหลักฐาน
เฮียโชคดีว่ะเฮีย
เราเช็คบิลตอนเที่ยงคืนเจ็ดนาที เนี่ยเห็นไหม
เราเดินมาขึ้นรถอีกครึ่งชั่วโมง
เช็คบิลตอนเที่ยงคืน อืม
ใช่แล้วเราก็ขึ้นรถอะตอนเที่ยงคืนครึ่ง
ขับรถอีกครึ่งชั่วโมง ผมยังเชื่อใจผมยังเชื่อว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะผมขับเองอ่ะมันครึ่งชั่วโมงจากตรงนั้นมาตรงเนี้ยผมนั่งดูเวลาตลอดผมเป็นคน
อืม ใช่
เออ
ขับรถนะผมซีเรียสเรื่อง
คือ
เดี๋ยวคือคือเพลงอ่ะก็ก็ดูใช่ไหมคือตอนแรกก็คือโอเคยังไม่ได้ดูเวลาใดๆก็คือมาถึงข้างหน้า
เวลา งั้นผมไม่เหยียบสามสิบทำไมล่ะ
hotel เนี่ยเราก็แบบว่ายืนคุยกันก่อนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่ามั่นใจแน่แน่ๆว่าแบบ
มาทันตีสอง
ใช่มาทันตีสองแน่ๆก็เลยยืนคุยกันสักพักพี่ฝ้ายก็ถามถึงว่าเพลงเพลงนี่มันกี่โมงแล้วก็เลยแตะหน้าจอดูอ๋อมันคือเที่ยง
เพลงบอกเที่ยงคืนห้า
เที่ยงคืนฮะ
คืนห้าสิบแปดคือแล้วเพลงก็เลยกะว่าเออมันคือตีหนึ่งนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าตีหนึ่งแต่คือข้างหน้าจอมันคือเที่ยงคืนศูนย์ศูนย์จุดห้าแปด
สิบแปด
นะทุกคน คือแบบเราเห็นแล้วเราก็คือแบบไม่ได้เมาไม่ได้อะไรใดๆคือสติครบถ้วนทุกอย่างนะคะ
อืมไม่ได้ ไม่ได้เอ๊ะเลย
อย่าลืม
ไม่ได้เมาเพราะว่าเดี๋ยวดูในรูปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพลงจะซูมให้ว่า <laughs> insert ว่าเพลงกินชาชามินนะคะ
The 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 insert เนี่ย insert รูป
ไม่ใช่ไอ้นี่กินน้ำผสมคอเกต
กินชามินก็คือไม่เมาใดๆสติครบถ้วน ก็คือมาปุ๊บ โอเคเที่ยงคืนห้าสิบแปดแล้วก็เราก็คุยคุยคุยกันคือแบบโอเคเออรีบเข้าไป drink เถอะอะไรเงี้ยรีบเข้ามาเออแบบเดี๋ยว
อืม
คืออันนี้มันมีเฉพาะ
มันจะ
ไปถามเขาไว้ก่อนเผื่อเขาจะได้
เออ ไปถามเขาไว้ก่อน
อืม
จัดไว้ให้
อะไรเงี้ยแล้วเราก็เดินเข้าประตูมา ซึ่งมันก็คือประตูนี้ เราก็เดินเข้าประตูมาเลย
คือมันมีเฉพาะใน
เราก็เดินเข้ามาใช่ไหมพอเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ถามเขาว่าแบบเออเนี่ยแบบ
อืม
drink
อ่าโปรโมชั่นนี้ใช้ยังใช้ได้ไหม
แบบ โปรโมชั่นนี้เออ
อืมเขาบอกว่า
เขาบอกว่า the bar is closed เอาใช้ได้
ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้แต่ว่าตอนเนี้ยบาร์ปิดแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยตีสองตอนยืนยืนคุยกันหน้าโรงแรมคือแบบอ๋อเที่ยงคืนห้าสิบแปดปุ๊บ
เอ้าเชี่ย แค่นี้
อืม
ก็คุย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 กันก้าวเข้าโรงแรมมาปุ๊บตีสอง บาร์ปิด
ไม่แล้วคือมันแบบถ้าสมมติเดินเดินอยู่ปกติบนถนนอะมันก็จะไม่คิดมากอันนี้คือเดินผ่านประตู
ไม่รู้สึกอะไร เหมือนผ่านมาประตูมา
เออแล้วคือแบบ
เชื่อเราผี
เราข้ามเส้นกรีนิชหรือเปล่าเราข้ามเส้นเวลาหรือเปล่า
เรา
แล้วเสร็จปุ๊บก็คือ
หรือยังไง
บอกว่าเราลองกลับไปเดินกลับไปไหม
เราลองเดินกลับไปเดิน
เออ
เผื่อ
กลับไปเผื่อ
เดิน
นาฬิกาเลิก
ข้ามเส้น
เดินกลับไปดูเออเผื่อแบบนาฬิกาแบบในมือถืออะถ้าเกิด location มันบอกมันจะเปลี่ยนมันก็ไม่เปลี่ยนก็เลยเข้ามาถามเขาว่าแบบเฮ้ยมันแปลกๆนะ
มันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยน ก็เดินกลับไปเออไม่เปลี่ยน ไม่แต่ว่าเราลืมดูตอนที่เราแบบมาถามเรื่องแคมเปญเราลืมดูว่าเขาตั้งป้ายใหญ่มากข้างๆแบบเป็นแบบนาฬิกาเว้ยแต่เราไม่ได้อ่าน
ใช่เออแล้วที่มันตลกคือแบบ
เขาก็บอกว่าคุณไม่ได้ข้ามเวลานะ
<laughs> เจ้าหน้าที่บอกว่า <laughs> แบบเราไม่ได้ time traveling
เราไม่ได้แบบว่ากลับไปเพื่อให้เออตานอสแบบไม่ไม่ดีดนิ้วนะไม่ใช่
เออ
เออซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบโอ้พี่ฝนบอกถ่ายคอนเทนต์ถ่าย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 
ถ่ายถ่ายอันนี้ต้องถ่ายไม่คือแล้วคือมันคือการก้าวพอก้าวข้ามประตูปุ๊บเวลาแม่งหายไปหนึ่งชั่วโมงเว้ย
ก้าวข้ามประตูมา พอเขาบอกว่าตอนนี้ตีสองแล้วทุกคนก็มาดูแบบฮะ
เออทุกคนแบบฮะตีสอง
อืม
คือนาฬิกาข้อมือพี่เนี่ยคือพี่ตั้งตั้งไว้ตรงตั้งไว้ตรงกับเวลาเวลาในมือถือเลย
อืม แต่ว่าอันเนี้ยนาฬิกามันไม่ปรับ
มันจะไม่ปรับใช่
มันไม่แบบ auto
อัตโนมัติ
เพราะว่ามันไม่ได้ออนไลน์
ใช่แต่มือถือเรามันเซ็ตอัตโนมัติไง
ใช่พอ
พี่ฝนก็เลยยังมีหลักฐานอยู่ว่าไอ้ที่ตีหนึ่งมันคือตีหนึ่ง
เนี่ยเออแล้วแล้วคือพี่ก็งงไงว่าแบบเฮ้ยวันนี้กูว่าตั้งเวลาตรงมาตลอดนี่หว่า
อืมบอกพี่ตั้งกับผมด้วยซ้ำ
เออตั้งเวลาตรงมาตลอดทำไมอยู่ดีๆนาฬิกาในมือถือกับนาฬิกาข้อมือมันไม่ตรงกันวะ
แบบแบบแรกตอนแรกนึกว่าแบบเขาเขาแค่อู้งาน
เออ
เขาแค่จะปิดบาร์เร็วแล้ว
เขาคิ
ใช่ใช่
เขาก็มา
กกี้หรือเปล่าเรา
แต่
ไม่แต่ว่า
ก็ครับ
ก็พอมาดูนาฬิกาอ้าวมันตีสองจริงว่ะ
ก็ตีสองนี่หว่า
Multiverse of Madness
สิ่งที่เราพูดคุยกันนะก็คือ Daylight Saving Time นะคะ ก็คือเดี๋ยวเพลงจะ pop up ขึ้นมาตึ้งเป็นการ research ให้ทุกคนอ่านว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ใครอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปหาได้ แต่ว่าการที่อยู่เมืองหนาวเนี่ย
แต่มีปีละครั้งปีละครั้ง
มันจะมีการปรับเวลาจาก เจ็ด ชั่วโมงลดลงมาหก
ปีละครั้งว่า
ปีละสองครั้ง
ชั่วโมง ระยะเวลากลางวันอ่ะ มันจะแบบว่าน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
น้อยลงใช่ใน winter ช่วงหน้าหนาว
อันนี้คือเปลี่ยนมาแล้วตุลาเปลี่ยนกลับ
มันจะมืดเร็ว ใช่
อืมมันจะมีการเปลี่ยนแบบทุกๆปีอย่างนี้
อ๋อ
ซึ่งเราอ่ะไม่รู้เพราะว่าพี่ฝนอะคิดว่ามันคือวันที่
อันนี้ก็เป็น เฉย
อืม
สามสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่เราคิดว่าวันที่สามเอ็ด
แล้วเสร็จปุ๊บมาปุ๊บก็คือแบบเราก็คือยืนงงมาก
อ๋อคือคือ
คือ
คือพี่ฝนรู้อยู่แล้วด้วย
ๆคือ คืออยู่หน้าประตูอะ
คือกูอ่ะรู้ว่าว่ามันมีมันมี Daylight Saving
เข้ามา
ช่วง
Time และ
สิ
นี้
ช่วงนี้ใช่ ซึ่งเราเพิ่งเจอมันเมื่อกี้เลย คือแบบ
แม่งโกงชิบหาย
งง เตกเตกมาก คือเราเข้ามางงกันงงกันพักหนึ่งนะ ประมาณนาทีกว่า เข้ามางงกันพักหนึ่งจนแบบ
อืม
จนเดินออกไปอ่ะ
อันนี้
จนเดินจนเดินจน
เผื่อใครไม่เห็นอันนี้คือตีสองสิบแปดนะคะเห็นไหมอันข้างบนโชว์ให้ดูเลย
เออ ตีสองสิบแปด คือ
real time
คือเราอ่ะเข้ามาแล้วเราถามเขาถามเขาเสร็จว่ามันตีสองเราก็มางงกันพักหนึ่งว่ามันตีสองได้ยังไงแล้วเราก็มาเช็คเวลาที่เรียก Uber เช็คเวลาในใบเสร็จที่เรา
บอกเขาว่า ดูเวลาตามเอเชียได้ไหม
เราจ่ายเงิน เออแล้วเราแบบ
เราจะจำหน่ายให้เราหน่อย
โอ้ยเพลงต้องแบบกดเพิ่มเวลาของปารีสกดเพิ่มเวลาของทุกที่เออมีอะไรที่มันตีหนึ่งไหมไม่มีเลยอะก็เลยแบบ
เราเช็คทุกอย่าง
ปารีสมันก็ปรับปรับพร้อมกันปะ
แล้วคือเรางงกันพักหนึ่งแล้วเราก็เดินออกไปว่าแบบเฮ้ยเราข้ามเส้นเวลาหรือเปล่าก็ไม่ใช่
เออน่าจะใช่ คือแบบตรงนี้แม่งก็ไม่ใช่กรีนิชนี่นะ
เออแล้วเราพอเราเดินกลับเข้ามาเราก็เลยแบบ เฮ้ยไปถามเขาว่าทำไมมันแปลกจังเนี่ยเราเพิ่งนั่น
ไปถามเขา
เขาก็บอกว่า คุณอาศัยอยู่ที่ไหนบอกอ๋อก็ไทยแลนด์เอเชียเขาก็เลยให้ดูป้ายว่าวันเนี้ยเป็นวันที่มันแบบ
ปรับเวลา
ปรับเวลา
เดปรับเวลา Daylight Saving Time พอดีเป๊ะแล้วมันคือคาบเกี่ยวกันแค่สองสามนาทีเองอะ
เอาจริงๆมันก็คง เอาจริงๆถ้าสมมติเรานอนเราก็คงไม่เจอปัญหาเรื่องนี้ก็คงแบบอ๋อตื่นมาอ๋อเก้าโมง
อืม
แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยง่วงง่วงนะเหมือนนอนไม่พอจังหวะ
แล้วแก เออ
ก้าวข้าม
จังหวะมันได้จริงๆอะ
คือแบบก้าว
จริง
จังหวะ
ข้ามอย่างนี้เว้ยปุ๊บ เวลาหายไปหนึ่งชั่วโมง
อ่ะอย่างนี้เรา
จังหวะแบบ
มันเป็นอย่างนั้น
ขับรถไปแม่งมันแมปมันตั้ง
เฮ้ยเรา ผีหลอกหรือเปล่าวะ
เจ็ดชั่วโมงแล้วจะเหลือหกชั่วโมงไหมก็เจ็ดชั่วโมงก็เดินไปไหนมีนี่แม่งไม่โกงมั้ง
อันนั้นคือสิ่งที่คิดว่า
ไม่แต่
ขับรถจากนู่นไปนี่เจ็ดชั่วโมง
ไม่สิ่งที่คิดอะคืออาจจะเป็นดูหนังแบบ detective หรืออะไรอย่างงี้แบบมากเกินไป science ว่าโรงแรมนี้แม่งเป็นโรงแรมแบบ เขาแบบมีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่าวะ
กุ๊กกูหรือเปล่า
เออกุ๊กกูหรือเปล่าหรือเราจะไปพักที่นั่นหรือเปล่ากุ๊กกู
ผีที่นี่ไม่กลัวพระเลย
โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะตอนนี้ก็คือตีสองแล้วก็คือกะมาว่าโอเคแกปิดคลิปตีหนึ่งอันนี้ก็คือตีสองเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมด้วยวันนี้คือหน้าไม่ไหวแล้วหน้ายมมาก โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
Napatchat Chamakit.
พี่ฝ้ายมันไม่มีซีซ่าสลัดหรอ Airbnb บ้านเลขที่แปดนะคะทุกคน
Three, two, one.
ห้องครัว ใจ